สวัสดีครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mister Phoops Channel นะครับ Hello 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 so so quiet. This is my YouTube channel, two million subscriber. วันนี้นะครับเรากำลังจะเข้า May ball นะวันนี้มีสักด้วย เดี๋ยวเราเข้าไปกันข้างในครับว่าเป็นยังไง May ball Homerton ครั้งแรกตื่นเต้นตามล่าหาสาวจีน
เลยรูป ไอ้
ดาวน์โหลด WeChat มาแล้วคิวโคตรยาวเลยเดี๋ยวเราไปดูกันสาวจีน
Hello hello hello
สวัสดีครับ เจอกันข้างในทุกคน
A few moments later.
โอเค เราจะถึงกันแล้วนะครับว้าวเมื่อกี้แอบส่องสาวจีนนะ ข้างหลังแถวนู้น น่ารักอยู่ น่ารักอยู่ อยู่ข้างในแล้วครับทุกคน
หิวข้าวครับ ไม่ใช่อะไรหรอก
หิวเหล้าด้วยปะ
นี่ <laughs> ไม่ครับ นี่คือจะสี่ทุ่มแล้ว ไม่ได้กินข้าวเย็นเลยเอาไวน์ก่อนเลยไหมครับ
เฮ้ย ก่อนอื่นนะครับ เข้ามาก็หาอาหารกินก่อน cheese ball cheese ball <laughs> ผึ้งเยอะมากเลยนะครับผึ้งเยอะมากอู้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 ไม่ใช่ผึ้งรู้ว่ารัก ไม่ใช่นะผึ้งจริงๆเฮียเอามาแล้วครับ mac and cheese นะครับบาร์บีคิว
มีคนบอกว่าถ้ากินชีสแล้วจะกินเหล้าได้อึดขึ้น
กินเหล้าได้เยอะ ใช่ มี groove ด้วย มี groove ด้วย มีเคบับด้วยนะครับ มีเคบับด้วย
Enjoy guys.
Thank you, thank you. เป็นไง เป็นไง How was it?
Good.
ได้เวลากินเหล้าอะนะเช็คโคตรร้อนนะ โคตรร้อน ร้อนจัด ร้อนเฮียเฮีย
ร้อนครับ
เชียร์ let's go ดาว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 
You gotta be kidding me.
Go in, go in. Oh no. โป๊กเกอร์โป๊กเกอร์
มาดูกันนะครับว่าใครจะเจ๋งกว่ากัน
อ้าวเฮียลุกทั้งโต๊ะเลย เหลือกันอยู่สองคนเหรอ
ได้เดี๋ยวมันเดี๋ยวก็มีคนมา
นี่เป็นไง เงินผม
I think there's a raffle like about champagne or something.
ผลประกอบการวันนี้นะครับ ไม่มีสาวเลย
เฮ้ย ยังผ่านไปยังเหลืออีกหลายชั่วโมงนะครับ สู้ตายครับ
คงไม่มีแล้วล่ะ
เฮ้ย อย่าถอดใจดิกูหาเนี่ย สาวเยอะนะครับ
ไม่มี
แหมที่เล่าให้ฟังวันนั้นน่ะแหม
รีวิว May ball หน่อย เต็มสิบ
โดนให้สิบจุดห้าเลย
May ball เหรอเปล่าคนข้างหลัง ไปดูดวงปะ
มันเปิดไพ่เว้ย
เป็นทาโร่เหรอที่มันเป็นเส้นๆมาเปล่านี่ไม่อุลตร้าแมนไง
ฮะ
อุลตร้าแมนอะไรวะ
พี่นิวทันว่าอุลตร้าแมนทาโร่แบบมีมดแดงมีวีอะไรก็ไม่รู้
บี ชีวิตเรามันต้องมีผิดพลาดกันบ้าง เหมือนที่มึงผิดพลาดมาบ่อยแล้วเนี่ย
อ่ะเบาๆ เราอะเบาๆ
ปิดเด้ปิดเด้
อ้าวทุกคนชนหน่อย เชียร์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 เหล้าอีกแล้วโหโคตรเข้มเลยอะแทบจะเพียวแล้วเนี่ยดาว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 
Very nice. Is it good? Is it good?
Continue, continue, continue. Let's go, let's go, let's go.
I'm a big
อาหารนะครับ มื้อดึก มื้อดึก เค้กเค้ก
อร่อย
ขนมเหรอ
กู
ไม่เคยกินอ่ะ
ลองวะน่ะ
ได้กันเองอะ ไปละหนึ่งนะครับ ไปละหนึ่ง เช้าแล้วนะครับ
เช้าแล้วยังอยู่บนที่นอน
เรียกบนเตียงเหรอ อยู่ถึงเช้าเลย
เอ้ยดิสโก้แม่งใช้ได้ว่ะ
จริง มา
ไอ้หูฟังแม่ง แรงดี
จริง
หนักดี
กินอาหารเช้าอ่ะ คนเยอะมากเลยครับ นี่เราทำไงกลับบ้านแล้วเหรอ
กลับบ้านนอนครับ
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เช้าแล้วนะ จบ May ball แล้ว
<coughs> กินน้ำเยอะครับเพื่อสุขภาพที่ดี
ใช่
เดี๋ยวรอถ่ายรูป Survivors Photo
เออ มี Survivor Photo เราอยู่ถึงจบ มีคนอยู่จบเยอะแยะ
โคตรเยอะ
ไม่มีใครไม่จบอ่ะ เออ ถึงแฟนคลับทุกคนนะครับ อย่าเพิ่ง unsubscribe กันไป นะ follow กูด้วย
เห็นหน้าภูผาพี่ก็อยาก unsubscribe แล้วครับ
อยาก subscribe ดิ
เอาอยากสับ
เราสองคนก็ขอม้าไปก่อน เฮ้ย
เอ้ย เอาต่อดิ
ขอลาไปก่อน เฮ้ย
ขอลาถูกแล้ว
บาย
We show up in the party, flyer than everybody.
We show up in the party, flyer than everybody.
We show up in the party, flyer than everybody.